เวลาที่เรามีความเศร้าหรือว่าจมปักอยู่กับอดีต เวลาที่เราไปปรึกษาใครเขาก็มักจะบอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน แต่ก็ไม่เคยบอกวิธีเลยว่าการอยู่กับปัจจุบันนั้นต้องทำอย่างไร ก่อนไปฟังอย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์และแชร์นะ การอยู่กับปัจจุบันนะมีหลักง่ายๆเลยก็คือหนึ่งเราเองก็จะต้องไม่นึกถึง อดีตนะที่เราเคยทำผิดพลาด หรือว่าเคยผิดหวังอะไรมา ตรงนั้นเราก็ต้องลืมไปให้ได้ก่อน สอง ก็คือเราจะต้องไม่ไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะว่าถ้าเราไปกังวลกับอนาคต เราเองก็จะไม่มีความสุข แล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันก็คือการระลึกชอบ การระลึกนึกถึงกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันต่อผัสสะใดๆนะ ผัสสะก็คือความคิดความสัมผัสที่เรากำลังทำกิจกรรมในปัจจุบันนี้อยู่ ก็ให้เรามีความระลึก ระลึกก็คือมีสตินั่นเอง เมื่อเรามีสติแล้วในปัจจุบันว่าเรากำลังทำอะไร เมื่อมีปัญหามานะเราก็แก้ไปนะเหมือนกับคำว่าปัญหามีเอาไว้ให้แก้ ไม่ได้มีเอาไว้ให้กลุ้ม เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราอยากจะมีความสุข ก็ขอให้เราอยู่กับปัจจุบันเจริญพร